ก็ขออนุญาตอัปเดตนิดนึงก็คือเราเริ่มประกอบธุรกิจอย่างไม่เต็มตัวนะครับตั้งแต่เดือน สิบ ของปีที่แล้วนะครับก็คือเราได้ใบอนุญาตมาสักพักแล้วตั้งแต่ประมาณ คิว สอง คิว สาม ของปีที่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เราเปิดตัวอย่างเป็นทางการจริง ๆ แบบเต็มรูปแบบนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นการเปิดตัวแบบที่ ต้องมีโค้ดหรืออะไรก็แล้วแต่ในการในการเข้ามาใช้หรือเข้ามาทดลองเทรดในระบบอะครับเนื่องจากเราเปิดเป็นรูปแบบ close beta หรือรูปแบบที่เป็นการ test ครับผมประมาณนี้เลยครับ จริงๆ หลักๆ เลยนะครับก็เราตั้งเป้าปีนี้ว่าเราต้องมี market share ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับต้องมีประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งกลยุทธ์หลักก็เราจะมีด้วยกันประมาณ สาม อย่างนะครับอย่างที่ หนึ่งก็คือแน่นอนเชื่อมต่อกับตัว Maxwell Ecosystem อยู่แล้วนะครับก็คือมาลงทุนมาเทรดที่เราแน่นอนสิ่งที่คุณต้องได้ก็คือ Max Point เพื่อไปหมุนต่อใน Ecosystem ใช่ไหมครับ เรื่องที่ สอง ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ Touch Point ที่ พี ที มีอยู่มหาศาลเนี่ยในการใช้เป็นช่องทางในการตลาดแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปั๊มน้ำมัน พี ที ตัวแท็กซี่ของ พี ที หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนเรื่องที่ สาม ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของที่เรา ทำอยู่แล้วแล้วก็ต้องทำต่อก็คือการ co-create ร่วมกับทางกลุ่ม Crypto Community ในไทยนะครับหลักๆก็คือว่าไปสัมภาษณ์เลยจัดเป็น session ว่า สิ่งที่คุณเล่น Max อยู่ไปแล้ว สิ่งที่คุณ test กันมาเนี่ยคุณต้องการให้เราพัฒนาอะไรเพิ่มเติม คุณคิดว่าอะไรดีอะไรไม่ดี เราควรจะต้องไปในทิศทางไหนก็คือ เราช่วยใช้ Community Crypto ในไทยในการ shape Product Roadmap ของเราในปีนี้ค่อนข้างหนักครับต้องบอกว่าเราเป็นบริษัทที่ develop เองตั้งแต่แรกเนาะ เคลื่อนไหวค่อนข้างเร็ว adapt ได้ค่อนข้างเร็วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆจะเห็นว่า อย่าว่าแต่ทุกเดือนเลยทุกๆ สองสาม อาทิตย์เนี่ยจะมีฟีเจอร์ใหม่ออกมาตลอดเวลา เกิดจากการที่เราได้หารือหรือว่าคุยกับกลุ่ม Crypto community ในไทยนี่แหละครับว่าเขาอยากได้อะไรครับเออผมว่าส่วนที่หนึ่งแล้วกัน ถ้าถ้าไม่ใช่มุมที่เราต้องไป เอาลูกค้ามาจากที่อื่นเนาะมันน่าจะเป็นเรื่องของการ expand market ด้วยเหมือนกัน อย่างกลุ่มที่เทรดหุ้นเทรดกองทุนอยู่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราพยายาม educate กลุ่มนี้มากขึ้นเพื่อจะสร้างตลาดใหม่นะครับอันนี้มุมที่ หนึ่ง ส่วนมุมที่สองนะครับแน่นอนในการที่เราจะต้องไป compete หรือไปตรงไปตรงมาก็คือแย่งลูกค้าจากคู่แข่งนะครับก็ คำถามคือเราทำอะไรได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันกลับมาที่ core basics ครับ เทรดที่เราง่ายกว่าหรือเปล่า ซื้อขายเทรดที่เราปุ๊บ การถอนการโอนอะไรทุกอย่างเนี่ยดีกว่าคู่แข่งหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันจะเป็น minor change การปรับปรุงทุกๆ จุดที่ make sure ว่าเราเนี่ยดีกว่าคู่แข่งในทุกๆ จุดจริงๆ ที่เป็น fundamental ครับอย่างหนึ่งเลยก็คือ เข้าใจว่าพี่ๆสื่อมวลชนก็น่าจะเป็น member MaxCard อยู่แล้วในการที่มา invest แล้วก็ได้ point MaxCard ไป spend ใน ecosystem บี ที อย่างอื่นแน่นอนครับ เรื่องที่ สอง ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของความง่ายในการใช้ระบบแพลตฟอร์มของเราเราก็เชื่อว่าค่อนข้าง market leading เราพัฒนามาได้ดีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่า น่าจะลดทอนความเข้าใจสำหรับกลุ่มที่เทรดหุ้นหรือเก็บกองทุนอยู่แล้วมาเทรดที่เราเนี่ยจะรู้สึกไม่แปลก นะครับเพราะว่าสำหรับกลุ่มที่ไม่ได้เทรด Crypto เลยเข้ามาในหน้าแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มหรือคู่แข่งบางคนแบบเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่เราก็พยายามพัฒนาให้มันง่ายให้มันเข้าใจง่ายนะครับจริงๆ revenue structure เราก็เราเราเราเป็นนายหน้านะครับเราเราเป็นโบรกเกอร์จริงๆ revenue structure เราก็ไม่ได้ต่างกับคู่แข่งเท่าไหร่ก็คือในการซื้อขายและลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลผ่านเราเนี่ยเรามีเก็บการเก็บค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็น revenue structure หลักๆ ก็คือจะมาจากการที่ลูกค้าเทรดแล้วเราเก็บเก็บค่าธรรมเนียมหรือเก็บ fee ครับ ครับจริงๆต้องบอกว่าถ้าถ้าให้ผมเดาเทรนด์หรือว่าวิเคราะห์ตลาดระยะสั้นเนี่ยมันมันมันคงเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นเป็นประเภทสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง อัตราการสวิงหรือ volatility เนี่ยมันค่อนข้างสูงมากใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าให้ผมพูดในเชิง long term แล้วกัน หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปีเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความยอมรับของหลาย ๆ อย่างเนาะ อี ที เอฟ อเมริกาที่มันเกิดขึ้นน่ะ ก็คือมองว่ายังไง long term เนี่ยก็น่าจะไปได้ดีครับ
Wave เขาอยู่ใน wave ไหนตอนนี้
ตอนนี้น่าจะเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของ bull market ครับ จุดเริ่มต้นของ bull market อันใหม่ครับเอ่อจริง ๆ ก็ต้องบอกว่า วิธีการลงทุนที่ผมมองว่าปลอดภัยที่สุดแล้วกันนะครับ ก็คือไม่ใช่เรามีเงินก้อนเดียวแล้วเราเอาไปลงทุนเลยเนาะแต่เราอาจจะเอามาเฉลี่ยเข้ามาซื้อวันละทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วก็เฉลี่ยไป หนึ่ง เดือน สาม เดือนไปเพื่อ make sure ว่าเราได้ราคาที่เป็นราคาเฉลี่ยของ สาม เดือนนั้น เพราะฉะนั้นไม่ว่า market มันจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยเราก็จะได้ราคาเฉลี่ยนะครับแต่ว่ายังไง ลงทุนเฉลี่ยแบบแบบที่ผมว่าแล้วก็ถือไปยาวๆหนึ่งปีหรืออะไรก็แล้วแต่คิดว่าน่าจะไม่ผิดหวังครับ <laughs> ครับผม